สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หายไปนาน สิบ ปี ไม่คิดกลับไทยอีก ชีวิตล่าสุดเอ็มม่า วรรัตน์นางเอกอังกอร์ไม่คิดกลับไทยอีก เชื่อว่าแฟนๆหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดีแน่นอน สำหรับเอ็มม่า วรรัตน์สุวรรณรัตน์อดีตนางเอกชื่อดังจากละครเรื่องอังกอร์ของค่ายฉลองภักดีวิจิตรฉบับปี สองห้าสี่สาม เอ็มม่าได้ตำแหน่งมิสไทยแลนด์ ยู เค คนแรก จากการเข้าประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ ยู เค ประจำปี สองห้าสามเก้า จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพศสองห้าสามเก้า ณ กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ เข้าประกวดนางสาวไทยในปีพศสองห้าสี่ศูนย์ ได้ตำแหน่งรองนางสาวไทยอันดับหนึ่ง หลังจากนั้นเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมประกวด มิสเอเชียแปซิฟิก หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และได้ตำแหน่ง มิสเอเชียแปซิฟิก หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ในการประกวดที่เมืองดาวาว ประเทศฟิลิปปินส์ ได้รางวัลพิเศษนางงามยิ้มสวย ถึงแม้ว่าตอนนี้อายุเข้าเลขสี่แล้วแต่กาลเวลาทำอะไรความสวยของเธอไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ทั้งหุ่นและรูปร่างสีผิวที่นวลนวลใบหน้าคมคายยังสวยชัด ถึงแม้จะผ่านมาหลายปี จนถูกนำมารีเมค และสร้างภาคต่อ แต่แฟนๆก็ยังคงไม่ลืมเวอร์ชั่นปี สองห้าสี่สาม นำแสดงโดยพีททองเจือและนางเอก เอ็มม่า วรรัตน์ ที่ตอนนี้หายหน้าจากวงการบันเทิงไทยไปนานกว่า สิบ ปี เพื่อมุ่งมั่นกับการเรียนจนสำเร็จจบปริญญาเอกทางรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยไฟรบวร์กประเทศเยอรมนี เป็นด็อกเตอร์ในวัย สี่สิบสี่ ปี เวลาผ่านไปนานแค่ไหนสาวเอ็มม่าก็ยังคงสวยไม่ส่าง สมกับรองอันดับหนึ่งนางสาวไทยปีพศสองห้าสี่ศูนย์ และมิสเอเชียแปซิฟิกปี สองห้าสี่ศูนย์ จริงๆ ทั้งนี้เอ็มม่าจบการศึกษาเกียรตินิยมเหรียญทองจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญปริญญาโทศิลปศาสตร์ยุโรปศึกษา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง และปริญญาโทสาขาปรัชญาจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์สหราชอาณาจักรเกียรตินิยม และปริญญาเอกทางรัฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยไฟรบวร์กประเทศเยอรมนี ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีแฟนละครหลายคนต่างก็ยังคิดถึง และติดตามเอ็มม่าผ่านทาง เฟซบุ๊ก และวันนี้เราจะพาไปส่องภาพปัจจุบันของอดีตนางเอกดัง มาฝากให้แฟนๆละครได้หายคิดถึงกันว่าเธอจะมีความสุขแค่ไหนกัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เดลี่ไลฟ์เอ็กซ์เพรส ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ